สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อบ้าน หนึ่งหกแปด นะครับ ก็มารีวิวสินค้าที่พ่อบ้านใช้เองนะครับ เนื่องจากว่าเป็น Home User คือ Homeoffice นะครับ คือหมายความว่าอะไร ทำงานที่บ้านอ่ะ เอาพูดภาษาง่ายๆ คือพ่อบ้านต้องจัดการทุกอย่าง เนื่องจากว่า Printer เก่าของพ่อบ้านเนี่ย รุ่นเนี่ย ตัวนี้เป็นรุ่นมาตรฐานที่ผมใช้มานานมากแล้วนะ MFC เจ็ดแปดหกศูนย์ ดี ดับเบิลยู เนี่ยครับ มันเป็นรุ่นท็อปสมัยก่อน อดีตเคยแรง เขาใช้ว่าอดีตเคยแรงนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมใกล้ปลดระวางแล้วว่า เพราะว่าหนึ่งคือมันต้องเปลี่ยนลูกกลิ้งซ่อมซ่อมใหญ่แล้วแหละ ซึ่งผมมองแล้วไม่คุ้มค่าต่อการซ่อมนะครับ แต่ว่าผมจะพูดให้ฟังว่าจากการใช้งานมาประมาณไม่ต่ำกว่า ห้า ปีนะเครื่องเนี่ย ผมรับรองเลยเกิน ห้า ปี ห้า ปีบวกๆอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่า หกถึงเจ็ด ปีด้วยนะ ไอ้รุ่นนี้นะที่ผมใช้อยู่นะ ผมซื้อมาสมัยตอนออกห้างออกแรกๆเลย ผมซื้อผ่าน Ingram เลย เพราะเราเป็น distributor ของ Ingram อยู่นะครับ ตัวจุดดีของบายี่ห้อ Brother นะครับ นะครับ ของรุ่นนี้นะครับ หนึ่งครับ มันเป็น ดี ดับเบิลยู D นี่คือเป็นทางด้านตัว Network นะครับ ต่อสาย อาร์ เจ สี่สิบห้า ได้ สิบทับร้อยนะครับ แล้วก็ V W ก็คือ Wireless LAN นะครับ แล้วตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว All in one หมายความว่ามีแฟกซ์ตัวเดียวจบทั้งออฟฟิศอ่ะ คือมีแฟกซ์ด้วยในตัวนะครับ สมัยก่อนเราต่อแฟกซ์เดี๋ยวนี้ผมเลิกใช้แฟกซ์ไปแล้วครับ ยกเลิกหมดแล้วครับ เดี๋ยวนี้ผมเลยไม่ใช้ตัวแฟกซ์นะครับ แล้วก็สแกนถ่ายถ่ายเอกสารได้นะครับ นี่สแกนถ่ายเอกสารได้ แล้วสแกนตัวนี้นะ มันเป็นนี่นะ นี่ auto feed ด้วยไม่ต้องทำมานั่งเมื่อยนะครับ แล้วที่สำคัญเครื่องเนี่ยจุดเด่นหลักๆเขาเรียกว่า Double Print Size ครับ ซึ่งในตัวสมัยก่อนเนี่ยถือว่าต้องเป็นเครื่องรุ่นใหญ่ถึงจะมีเนี่ยเขาเรียกว่า ห้า in หนึ่ง คือ Print Copy Scanner ได้ แฟกซ์แล้วก็ พี ซี Fax นี่ด้วยนะ อ่ะ พี ซี Fax หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันเป็น driver ที่เราเป็นแอปพลิเคชันนะครับ เราต้องลงที่ Windows ก่อนนะครับ แล้วก็ส่งพิมพ์ Word ปุ๊บ อย่างพิมพ์ Word เนี่ย แล้วก็ send print ไปที่ print ไปที่แฟกซ์มันจะวิ่งเครื่องนี้อัตโนมัติเลย คุณไม่ต้องมานั่งใส่เอกสาร feed ตรงนี้นะปริ้นจากในเอกสารคุณแล้วส่งแฟกซ์ให้คุณลูกค้าได้เลยนะครับ สมัยก่อนตัวนี้อดีตเคยแรงนะเนี่ย มันแรงขนาดไหนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ยี่สิบหก นี่ถือว่าแรงมากเลยนะครับ ปัจจุบันนี้เมื่อเทียบกับเครื่องปัจจุบันนี้แล้วอะแล้วก็ built-in ตัว wireless ตัวนี้ผมใช้บ่อยที่สุดแล้วอะสรุปไอเนี้ยมันมีประโยชน์คือผมปริ้นผ่านมือถือได้แล้วผมแคปหน้าจอปุ๊บผมปริ้นเลยนะครับ แม้กระทั่งลูกๆปริ้นเอกสารการเรียนเราก็ใช้ตัวนี้ปริ้นฟังก์ชันนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยมันจะสแกนก็ได้ใช้ i application ของตัว Brother นะครับ ตอนเนี้ยผมจะปลดระวางแล้ว แล้วช่วงที่ปลดระวางเนี่ยผมก็มานั่งหารุ่นว่าจะ search รุ่นอะไรดี รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นฟีดสุดท้ายของรุ่นตระกูลนี้นะ MFC เจ็ด นะ มันเป็น เจ็ดเก้า ถามราคามันปาไปโอ้ตกใจผมฟังแล้วตกใจเลย ผมไปหาซื้อมือสองอยู่ประมาณ สามพัน สี่พัน บาทเนี่ย ผมก็มานั่งชั่งใจเอ๊ะซื้อเสร็จแล้วต้องมานั่งซ่อมมันเลยหรือเปล่า แต่ว่าฟีเจอร์ถามว่าเอาใช้จริงๆใน Home User เราใช้อะไรมั่งนะครับหนึ่งเลยผมบอกแนะนำคือตัวเนี้ยที่ใช้ปัจจุบันคือต่อสายแลนได้ ต่อ Wi-Fi ได้ Wi-Fi ได้คือเป็นจุดหลักเลย คือสมมติคุณมี สิบ เครื่อง คุณต่อสายแลนปั๊บเครื่องที่หนึ่ง สิบ สั่งปริ้นได้เลย คุณไม่ต้องมานั่งต่อสาย ยู เอส บี ได้ ถามว่ามันต่างกันยังไง คือตรงด้านหลังเครื่องเนี่ย ผมจะให้เปิดให้ดูแล้วกันนะเว้ย มันหนักมากเนี่ยรุ่นเก่าหนักมาก นี่ไง นี่คือสายแลนโทรศัพท์นะครับ สายแลนคือโทรศัพท์นะ ไม่ใช่สายแลนส่วนสายแลนจะอยู่ด้านนี้นี่ จุดเด่นของตระกูลรุ่นใหญ่นะ มันจะมีสายแลนเหมือนเขาเป็นเซิร์ฟเวอร์ คือเมื่อสมัยก่อนเมื่อ สิบยี่สิบ ปีแล้วเขาเรียกเป็นเซิร์ฟเวอร์ครับ มันจะเป็นพอร์ตต่างหาก เครื่องรุ่นใหญ่ๆถึงจะมีนะ รุ่นเล็กๆไม่มีนะ แต่ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้ว ผมมาเจอตัวนี้แล้วผมตกใจเลย ผม happy มากเลย เป็น home เป็น Homeoffice ขนาดเล็กนะ เขาเรียกว่า Brother เครื่องรุ่นนี้นะครับ Brother MFC หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ เห็นไหม มันไม่มีตัว D dog แต่มีตัว W แทน อ่า เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแล้วเป็น W ตัวเดียวพอ ตอนแรกผมว่าผมจะซื้อรุ่นธรรมดา คือไม่มี W นะ มันราคาพันกว่าบาทเอง แล้วผมชั่งไปชั่งมา เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวนี้ใช้ wireless กันหมดแล้ว มือถือลูกๆ แต่ละคนก็ใช้ คุณภรรยาก็ใช้ แม่บ้านใช้ทุกคนละ เอ้า เราก็ซื้อตัวนี้เดียวตัวเดียวจบ ผมมาตกใจอันแรกแรก ตอนแรกคิดว่า W ตัวนี้บวกพร้อม D ด้วยนะ ตอนแรกคิดว่าเป็น W คือมีทั้งแลนและไม่แลน สรุปแล้วเทคโนโลยีมันเปลี่ยนคือเป็น Wi สาย wireless อย่างเดียว ตัว wireless ข้อดีของมันเนี่ยผมอธิบายให้ฟังวันหลังตอนต่อไป อ่านี่ นี่คือราคาที่ผมซื้อนะ ผมซื้อจากเจ้าเนี้ยนะ สินค้าตัวนี้รับประกัน สอง ปีบริษัทนะครับ เอ่อ ต้องเป็น walk in claim นะครับ หมายความว่าคุณต้องไปส่งที่ศูนย์ซ่อมบริษัทนะครับ ไม่ใช่เป็น เอ่อ on site service นะครับ เน้นนะครับ ไม่ใช่ on site service นะ ผมเช็คมาแล้ว คือสินค้ารับประกัน สอง ปีนะครับ ผมได้ราคาซื้อเนี่ย ผมซื้อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย นี่ สี่พันห้าร้อยสามสิบ บาทเอง เฮ้ย ผมเลยมานั่งลอง เฮ้ย มานั่งคิดว่าไม่ซื้อมือสองแล้วกัน ตอนแรกผมนั่งชั่งใจว่าจะซื้อเครื่องมือสอง เครื่องอดีตเคยแรงอะ่ะ เครื่องรุ่นแรงๆของมือสองอ่ะ อยู่ สามพัน บาทเองอ่ะ แต่มีประกัน หก เดือนแบบเนี้ย บางทีก็ประกันเดือนเดียว แล้วเอายังไงดีวะ ผมก็เลยชั่งใจซื้อไอ้ตัวนี้มาแล้วกันนะ ตัว MFC หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู ถามดูฟีเจอร์มันคืออะไรบ้างนะ นี่ผมอ่านภาษาอังกฤษนะ อ่านภาษาไทยดีกว่าง่ายกว่านะ สรุปเป็น ห้า in หนึ่ง นะ พิมพ์ ถ่ายภาพสำเนาโทรสแกนโทรสาร รับส่งโทรสารผ่าน พี ซี ก็คือแฟก พี ซี fax นะครับ ความเร็วได้ถึง ยี่สิบ นะ ถือว่าโอเคนะ ไอ้เครื่องเก่าตัวเนี้ย อดีตเคยแรงมันอัดไป ยี่สิบหกอะถามว่า เราเคยใช้ขนาดนั้นหรือเปล่า ไม่จำเป็นว่าเราไม่ได้ใช้ทุกไม่ใช้ต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบ นี้ก็หรูแล้วว่าแบบสั่งปึ๊ด ปึ๊ดทีเดียวมันก็มาแล้วว่ะ เนี่ยเชื่อมต่อกับผู้ใช้เครื่องผ่านระบบ built-in เครือข่ายไร้สาร โอ้โหภาษาไทยนี่แปลยากเนาะเอาภาษาอังกฤษดีกว่า Connect with multiple user built-in wireless network หมายความว่า ใช้ เครื่องอื่นๆน่ะ user ต่างๆอ่ะสามารถต่อผ่าน wireless ได้เลย เออ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายจุดนี้จุดดีนะ ผมเพิ่งไปรู้ตอนหลังเฮ้ยมันใช้ดีว่ะ แฟกนะครับ without print use เนี่ยคือ พี ซี fax คือสั่งจากแฟกแล้วก็ส่งเลยเลย แต่เดี๋ยวนี้ผมแฟกผมเลิกใช้แล้วแหละ แล้วก็ print สิบ sheet automatic feeder feeder โอเค สองจุดเนี่ยรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กมันต่างกันนิดหนึ่งนี่ ไอ้นี้เขาเรียกว่าตัว auto feed นะ อ่าผมมาดูแล้วกันที่เขาเรียก auto feed auto feed ตัวเนี้ยมันได้แค่สิบแผ่น แต่รุ่นใหญ่ตัวเนี้ยมันได้ยี่ ผมจำไม่ได้ว่าได้เป็นตัวเลขเขียนไว้ปะผมจำไม่ได้นะ ผมจำได้ว่ายี่สิบห้าแผ่นนะไอ้ตัวเนี้ย ผมสมัยก่อนเคยลองเหมือนกัน feed ทีนี้สนุกสนานเลย คือจะปริ้นจะถ่ายเอกสารอะไรเสียบเข้าไปเนี่ยคว่ำหน้านะไปหงายหน้าแบบโอเคมันหงายหน้าหงายหน้าแบบเนี้ย ปืดบางทีนะออกมาเป็นปึกเลยอะ ใช้แบบเนี้ยคือสะดวกสบายในการโหลดแต่ถามว่าสิบแผ่นมันก็เพียงพอแล้ว มันก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ความละเอียดเนี่ย สูงขึ้นกว่าเดิมนะ ผมจำได้ไม่ได้จำได้ว่าเครื่องนี้เท่าไหร่ แต่ก็เลขสองเหมือนกันนะ สองพันสี่คูณหกร้อยนะ กระดาษเนี่ยใส่ได้ห้าสิบร้อยห้าสิบชิ้นก็คือเดิมทีถ้าเป็นรุ่นเก่าอะนะ มันจะเป็นถาดแบบเนี้ยนะ ถามว่าผมชอบถาดหรือเปล่าถาดแม่งดีกว่านะ เอาเอาเอาแบบผู้ใช้งานนะ ถาดอะมันทนกว่าแล้วมัน สะดวกกว่า ไอ้แบบนี้นะ ผมเจอปัญหามาว่า มันเบี้ยวอะ เคยเจอมันเบี้ยวไหม เบี้ยวทีมันไปหมดเลยอะ คือมันเป็นแบบนี้เอา ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นถาดนะรุ่นแรก เพราะผมไม่ได้อ่านสเปคดีๆ ตอนที่สั่งมาผมก็ตกใจเหมือนกัน เฮ้ยทำไมมาเหมือนกับ Printer แบบ Printer แบบ dot Printer แบบ ink ธรรมดาเลยอะ โอเค ต่อนะ แล้วก็ โอเค panel พวกนี้ไม่มีปัญหาอะไรปกติมาตรฐาน แต่จุดที่มันต่างกันสองรุ่นนี้นะครับ ที่ผมบอกรับประกันได้เลยว่า ถ้าคุณจะซื้อและใช้งานนะ ไอ้รุ่นเล็กพวกนี้มันทำไม่ได้นะ คุณต้องซื้อซีรีส์ใหญ่อย่างเดียวนะ ที่ผมบอกว่าเป็น Double Side Printing เนี่ยคือปริ้นสองด้านเนี่ยสังเกตไหมครับ ดูจากในรูปปริ้นทั้งสองด้านนะ เครื่องนี้ทำไม่ได้นะทำได้แค่เครื่องนี้รุ่นใหญ่นะ ก็คือเป็นตระกูลรุ่นตระกูลเจ็ดตระกูลเก้าเนี่ยเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเนี่ย สมัยสมัยนี้เป็นเจ็ดเก้านะรุ่นปัจจุบันเนี่ย แล้วก็ รุ่นใหญ่ๆ พวกเป็นเครือข่ายที่ตามธนาคารใช้อะถ้าคุณลองสังเกตจะเป็นรุ่นใหญ่ๆหมดเลยนะ ถ้าเป็น Home User ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานก็เพียงพอแล้วนะครับ แป้นหน้าจอก็ใกล้เคียงกันนะ ดูสิครับผมให้ดู เป็นนี่เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดูแล้วกันผมก็อยากหน้า ที่ผมบอกว่าจุดต่างกันนะ คืออะไรรู้ไหมไอ้คำว่า Wi-Fi เนี่ยแหละแม่งเจ๋งมาก คือเวลาผมสั่งผ่านมือถือไอ้นี่ต้องรอประมาณนาที นาทีอ๋อ reset ตกใจ ผมสั่งผ่านมือถือแคปหน้าจอผ่าน Wi-Fi ตัวนี้ประมาณไม่ต่ำกว่าสองนาทีอะผมบอกเวลามันโหลดเข้าจริงๆแล้วอะนะครับ แต่ไอ้เครื่องตัวเนี้ยปื๊ดหนึ่งมันมาผมตกใจเลย มันเร็วมากอะเร็วจนตกใจอะแล้วเวลาใช้งานก็ใช้งานง่ายนะเนี่ย ผมให้ดูนะ ผมสอนวิธีใช้งานเลย แฟกเราไม่ใช้แล้วสแกนก็กดปุ๊บก็สแกน Copy คือ Copy ธรรมดานะ แล้วก็สามารถปรับ adjust size ได้คือบวกว่าเขาเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยขยายซูมเขาเรียกซูมขยายเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะ แต่ที่ใช้หลักๆ ผมบอกมาตอนแรกผมก็มึนตึบเลย Wi-Fi ตัวนี้มันต้องเป็น สองจุดสี่ เท่านั้นนะ ผมย้ำนะในเครื่องนี้เขียนไว้ป่ะไม่รู้ แต่ผมไปผมมาเพราะบ้านผมเดี๋ยวนี้ผมใช้เป็น ห้าจุดศูนย์ หมดแล้วอะ สองจุดสี่ ผมต้องใช้เป็นพวกอุปกรณ์ต่อพวก ไอ ที โอ อ่ะเนี่ยมันไม่เขียนไว้เห็นไหม ต่อ Wi-Fi ได้แต่ถาม Wi-Fi เท่าไหร่ เออ มาวันแรกผมมึนตึบเลย เอ๊ะทำไมต่อเท่าไหร่ก็ไม่เจอวะ มันเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะ ย้ำนะ สองจุดสี่ ไม่ให้ ห้าจุดศูนย์ นะ เนี่ยข้างกล่องก็อะไรไม่เขียน มาวันแรกนี้ผมเซ็ตเท่าไหร่ก็เซ็ตไม่ได้ ต้องไปอ่านสเปคเมืองนอก สรุปต้องเป็น สอง สองจุดสี่ นะ ก็คือ G หรือก็ B เท่านั้นนะครับ ห้าจุดศูนย์ ไม่รับเด็ดขาดเลยนะ N นี่ผมยังไม่ลองนะ เพราะเนื่องจากว่าตัว ไอ โอ ที ที่ผมใช้ต่อกับ สองจุดสี่ จี เป็นพวกอุปกรณ์ ไอ ที device อ่ะ ผมใช้ สองจุดสี่ จี พอ เพราะฉะนั้นวิธีการเซตง่ายสุดเลยนะ ผมจะบอกให้ฟังว่า มาเปิดเครื่องนะ เปิดเครื่องกดเมนูนะครับ แล้วที่ไปที่หน้าที่ Network นะ อ่า อย่างอื่นคุณไม่ต้องตั้งเลย มันมี default อยู่แล้ว ไปที่ Network นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Wireless LAN ตัวหนึ่งนะครับ กับไอ้พวก อ่า นี่เขาเรียกว่า Set up Wizard ครับ ปุ๊บ มันจะ search เอส เอส ไอ ดี ที่อยู่ละแวกแถวบ้านคุณแถวห้องคุณเนี่ยแหละ แต่ของผมมันจะเจออยู่แล้ว ของผมจะเจอเป็น ไอ ที โอ เดี๋ยวลองเปิดดูสิ สักพักหนึ่งนะ มันจะไปสแกนหมดเลย แล้วก็ให้ใส่รหัสเนี่ยเห็นไหม ของผมต้องใช้เป็น dot หนึ่งหกแปด ไอ โอ ที คืออุปกรณ์ ไอ โอ ที ของผมเป็น สองจุดสี่ ทั้งหมดเลย ทั้ง ทั้งบ้านทั้งตึกเลยเป็น สองจุดสี่ ไม่มี ห้าจุดศูนย์ แล้วก็กดโอเคไปคุณก็ save password แต่ผมขออนุญาตออกนะ แค่เนี้ย แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็ขึ้นมาแล้ว แต่ถ้ายามใดวันดีคืนดี มันมี error ขึ้นมาบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวผมเดินให้ดู เฮ้ย ไอ้ตัวนี้นะ Wi-Fi มันใช้ไม่ได้นะ ผมดูกระดาษเก่าๆแป๊บนึงนะ นี่มันมี error อยู่ ผมปิดไว้อยู่นี่ มันขึ้น error บอกว่าเวลาที่สัญญาณ Wi-Fi มันหลุดนะ มันจะเขียนมันจะ notice บอกว่า เฮ้ย you connection error แล้วก็ report มาเนี่ย เนี่ย iPod เนี่ย ไอ โอ ที เห็นไหม ตอนนี้มันเข้าไม่ได้ของผม ไอทีมสัญญาณไวสายมันหลุดปลั๊กไวสายปลั๊ก Wi-Fi มันหลุดอะพูดง่ายๆ มันก็แจ้งมาเฮ้ยปริ้นมาทันทีว่า เฮ้ย report ว่ามันหยุดนะนะ แต่ถ้าคุณไม่เป็นนะ มันก็เขียนมาว่าวิธีการแก้ไข solution ว่ามีคลิกอะไรตามเนี่ย คุณก็ค่อยๆ ไปนั่งอ่านเอง เอส เอส ไอ ดี และ Key Password เนี่ย พูดง่ายๆคือทำแบบไอ้ที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ย ไปเข้าเมนูเนี่ยเห็นไหมมันบอกว่า not support ห้าจุดศูนย์ จี แม่งบอกตอนนี้ วันแรกนี้ผมแทบตายไปนั่งหาสเปค งงจริง ไม่ support ห้าจุดศูนย์ นะ ย้ำนะ ย้ำนะ ต้องใช้ สองจุดสี่ สองจุดสี่ จี เท่านั้นนะครับ ชัวร์เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าถ้ามันมีปัญหาอะไร หรือเขาเรียกว่า Wi-Fi ไม่ connect มัน error มันจะปริ้นตัวนี้มาให้คุณอัตโนมัติมันอยู่ดีก็ปุ๊ดเราก็งง เอ๊ะ กูไม่สั่งปริ้นอะไรหนูวะทำไมมันออกมานะครับ ก็ถามว่า performance เป็นยังไงก็ มันเหมือนเป็นมองแล้ว เดี๋ยวผมให้แกะเครื่องให้ดูแล้วกัน มันมองแล้วมันเหมือนเครื่อง inkjet เลยอะนะครับโอ้ยมีผมด้วย นี่ ก็เดี๋ยวนี้โทนเนอร์นะ อ่ะ นี่มันใช้รุ่น ที หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวออกไป มันฝืดอยู่มั้งไปไหมลูกพี่ ลูกพี่มันฝืดเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว มันฝืดอะเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น มันฝืดหรือเปล่า เออว่ะ เดี๋ยวผมปิดปิด Printer ก่อนปิดไฟก่อนเผื่อมันมีปัญหาตรงไฟเปล่าไม่รู้ ปิดไปก่อน เผื่อมัน auto lock ป่ะ ไม่ใช่หนูอ่ะ เออ แข็งปึกเลยอ่ะ เดี๋ยวมันหักอ่ะ เอาไงดีวะ คือมันต้องดึงตรงนี้ออกมา นี่คือ drum นะ drum ของมันนะ แต่ว่าเนี่ย รุ่นเก่านะ มันโคตรแข็งแรงเลย ผมจะบอกโคตรของโคตรแข็งแรงเนี่ย ผมให้ดูแล้วกันนะ ผมใช้มาจนเยินหมดแล้วเนี่ย นี่คือรุ่นเก่าอ่ะ ดูหมึกมันสิ โทษนะ ไม่ใช่อะไรนะ โคตรใหญ่เลยหมึกมันเนี่ย กระบอกเบอเริ่มเลย อันนี้ผมซื้อแบบอย่างอย่างดีใช้นะ แล้วก็ดำแต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ ประหยัดตังค์ตามบ้านก็ โอ อี เอ็ม เอาแหละนะ พูดเท่านี้แหละ แต่อันนี้คือของแท้นะ นี่คือของบาเตอร์นะ หมึกใช้รุ่น ดี อาร์ หนึ่งพัน แล้วก็ ที เอ็น หนึ่งพัน นะ ผมอยากให้คุณดูไซส์หมึกจริงนะมันไม่ออกว่ะ มันหลุดเหรอ มันเหมือนมันจะหลุดเนาะ เออ แปลก ตอนเอาเข้าเข้าง่ายเนาะ ตอนเอาออกออกยาก เออ มันเหมือนมันหลุดว่ะ ความรู้สึกผมบอกว่ามันหลุดอ่ะ มันมีอะไรซ้ำต่างดูหลุดหลุดเลยรู้เลยว่ามีอะไรหลุด แต่ผมไม่รู้มันคืออะไรหลุดนะ ผมลองเปิดเครื่องใหม่ดูเนี่ย หลุดจริงๆด้วย นี่อะไรหลุดวะ ไอ้ยะ นี่ อ๋อ ตัวแกนหลุดนี่ ตัวแกนมันหลุดนี่ เห็นไหม มันบอบบางอ่ะ ไม่อยากพูดเลย ดึงออกมาเนี่ย ผมให้คุณดูแล้วกันว่า รุ่นใหม่รุ่นเก่ามันต่างอะไรกัน เอา ผมไม่พูดนะ เอาดูหมึกแล้วกันนะ เทียบหมึก เทียบหมึกแล้วกัน เอา ผมถอดดำออกนะ นี่หมึกแท้ดำ นี่หมึกแท้ดำแท้นะ แกะวิธีแกะคือเอาออกมาแค่เนี้ย เอาผมให้ดูแล้วกันไม่พูด เอา นี่ของเก่านะ นี่โอ้ยเปื้อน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  ไว้เปื้อนเปื้อนเปื้อน นี่รุ่นเก่า ผมใช้มานานแล้ว แล้วหมึกตัวเนี้ยซื้อไม่กี่บาทเอง อ่ะให้คุณดูแล้วกัน ไม่พูดเอา รุ่นใหม่ นี่รุ่นเก่า ดูสภาพ ดูหัวดำ ดูหัวดำ นี่รุ่นใหม่ ดูหัวดำ ดูหมึก นี่ถอดหมึกเขาเวลาเขาเติมหมึกเขาเติมมันตรงนี้แหละ แกะหัวแค่นี้เขาใส่พ่อหมึกไป ซื้อผงหมึกมาใส่ก็ได้นะ ถ้าสมมติหัวคุณไม่ดำไม่เจ๊งอ่ะ คุณก็ซื้อหมึกมาเติมก็ได้ไม่กี่ตังค์เอง นะครับ ตัวนี้ก็แกะได้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ครับ แต่เขาล็อกมาเห็นไหมอ่าวันนี้มีตัวล็อกเพิ่มขึ้นด้วยนะ ตัวล็อกเพิ่มขึ้นด้วย ดูคุณแกะหรือเปล่า หมึกมันเห็นไหมอ่ะ ดูความต่างกันแล้วกัน ของใหม่ของเก่านะ คุณจะเลือกซื้ออันไหนก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ นี่ของใหม่ ดำใหม่ ดำเก่า เอาผมใส่ให้ดูแล้วกันนะ อ่ะ ของใหม่ของเก่า อ่ะ ดูไซส์กัน สามต่อหนึ่งอ่ะ ดูปริมาณพื้นที่แล้วกันเอา หนึ่งต่อสามเลยนะครับ ก็ เดี๋ยว โทรศัพท์เข้ามาเดี๋ยวผมค่อยรับสาย วางสายก่อน อ่า นี่แหละ วิธีการใส่ก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เหมือนกันเครื่องเก่าก็เหมือนกัน สไลด์เข้าไปเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เปิด แล้วไอ้นี้ก็ปิดเหมือนกัน แล้วก็ปิดเป็นสองชั้น แล้วก็อย่าลืมนะ ต้องดันตรงนี้ก่อน อ่า ถามว่าราคานี้รับได้หรือเปล่า ราคา สี่พันห้าร้อย ครับ คือประกันสองปีผมถือว่าคุ้มแล้วนะ เพราะว่าหนึ่งคือ โดยความเห็นส่วนตัวผู้ใช้งานนะ สี่พันห้าร้อย ถ้าของคุณเสียคุณก็เคลมบริษัทได้นะครับ และเคลมของใหม่ด้วย แต่เวลาส่งเคลมบริษัทผมน้ำเย็นย้ำนะครับ เน้นนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ คุณต้องเก็บไปตัวนี้ไว้เนี่ยนะครับ คุณจะใช้ โอ เอ็ม เวลาส่งเข้าศูนย์บริษัท กรุณาอย่าใส่ โอ เอ็ม เข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวประกันคุณจะขาดโดยที่ไม่รู้ตัว อันนี้ผมไม่ไม่ไม่รับทราบนะครับ คุณสั่ง โอ อี เอ็ม เวลาคุณจะใช้ โอ อี เอ็ม คุณใช้ที่ออฟฟิศนะครับ แต่คุณไม่ควรจะส่งที่ศูนย์แล้วเอา โอ อี เอ็ม ยัดเข้าไปนะครับ ผมบอกว่าเพราะผมเคยโดนมาเรียบร้อยแล้ว ปัญหานี้นะครับ เพราะศูนย์อยู่ใกล้บ้านผมนี่เองครับ อยู่แถวนี้เอง ผมก็เดินเข้าไปถามพี่ยกนั่งมอเตอร์ไซค์ยกไปให้เลย เนื่องจากว่าเราก็ลืมไป เฮ้ย เออว่ะแม่ง ศูนย์ไม่ต้องเอาของแท้เข้าไป เหมือนคุณซ่อมรถอะแล้วคุณเอาของอะไหล่เทียมเข้าไปแล้วให้ศูนย์นะ ศูนย์มันก็ตีต่างเอาดิ มีประกันอยู่สามปีประกันคุณอาจจะหมดเลยก็ได้นะ เราก็ต้องใช้การเจรจานะครับ ในการเข้าคุยกับศูนย์ตัวแทน เพราะว่าเนื่องจากว่าบางครั้งเราลืมไปจริงๆ ผมเน้นย้ำนะ เวลาคุณเข้าศูนย์นะ ต้องเอาโอของแท้ยัดเข้าไปข้างในนะครับ ยืนยันนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ใช้ดีใช้ทนนะครับ ราคาประมาณพันสี่พันห้าเนี่ย มันก็ใช้งานได้เพียงพอต่อการใช้งานใน Homeoffice แล้วนะครับ All in one มีทุกอย่างครบแล้วเป็นเครื่องเลเซอร์ขาวดำนะครับ เร็วด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ